สวัสดีค่ะ พี่จะทำคอนเทนต์คลิปสั้นนะ แบ่งปันกับเพื่อนๆกัลยาณมิตรในช่อง YouTube ที่มาคอมเมนต์นะ สวดยังไงนะ ถึงจะขายค้าขายดีนะคะ ทุกคนอันดับแรกค่ะ สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านเนี่ย สวดคาถาเดียวกันกับพี่นิดไหมคะ ถ้าเล่มนี้ไม่มีทางว่าจะขายไม่ดีค่ะ จะไม่มีลูกค้ามาอุดหนุนค่ะ มีแน่นอนนะคะ อันดับแรกค่ะ สวดก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนเช้ามาก็ใส่บาตรค่ะ แล้วก็เอามือของตัวเองนี่นะคะ ไปขอบคุณค่ะ เวลาทำบุญแล้วก็ไปขอบคุณนะคะ กับสินค้าที่ตัวเองขายนะสำนึกรู้คุณกับเขาค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าลูกค้าจะหลั่งไหลเข้ามาหาร้านเราเยอะๆ แล้วก็จะทำให้คุณขายดี แต่พี่อยากรู้จังเลยว่าคุณขายอะไรนะคะ อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นความขายดีสินค้าเราไม่เหมือนกันพี่เคยขายสังขยาเนาะ อ่ะ ขายขนมไทย วันหนึ่งก็ได้กำไรแค่แบบ ห้าร้อยบาท สามร้อย สองร้อย แต่เงินทั้งหมดก็เป็นพันกว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะ นะ แบบนี้เรียกว่าขายดี ก็ขายได้ขายหมดนะ แต่ถ้าพี่สมมติว่าพี่ทำธุรกิจค้าขายแบบอลังการใหญ่งานสร้างแบบที่ลูกค้ายังไงก็ต้องดูก่อนว่าพี่ค้าขายอะไรเนาะ อ่ะ ก็ต้องดูความบุญนะ ต้องทำด้วยนะ ให้เราเบิกบุญมาใช้ทีๆนะ ที่ทันเกินวิธีการเบิกบุญทำยังไงเนาะ เวลาออกไปค้าขาย ก็ให้อธิษฐานจิตอยู่ทั้งวันค่ะ สมมติว่าคราวนี้ขายได้เท่าไหร่ก็ดีใจค่ะ ว่าลูกค้ามาซื้อแล้วก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอพรจักรวาลหรือคุยกับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าคะเรียกลูกค้ามาให้หนูเยอะๆนะ ไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาอีกนะ ให้หนูขายดีขายหมดนะ พูดอยู่แบบนี้ซ้ำๆอยู่ในใจของตัวเองค่ะ แล้วก็ปล่อยวางนะคะ แล้วก็จะมีผู้คนมาอุดหนุนค่ะ หรือถ้าเป็นไม่ได้คุณก็สวดคาถาเงินล้านนั่นแหละทั้งวันค่ะนะคะ วันนี้เราก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าหนูไม่มีบุญวาสนาสวดให้ตายหนูก็คงไม่รวยนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกค่ะนะ การสวดมนต์เนี่ยเพื่ออะไรคะทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนนะ เราสวดมนต์เพื่อทำบุญค่ะ สร้างบุญบารมีให้กับตัวเองหนึ่งเลย การสวดมนต์จะทำให้เรากล้าหาญค่ะ ทำให้เรามีความสุข ทำให้เราสตรอง กล้าขาย กล้าทำในสิ่งที่เราไม่กล้าค่ะ ยกตัวอย่างพี่ ยกตัวอย่างเช่น คุณพี่อาจจะทำงานอะไรอยู่นู่นนี่ไม่รู้เนาะ อ่ะ สมมติว่าคุณพี่ทำงานอยู่ คุณพี่อาจจะมาแบบมาขายสบู่ล้างหน้ากันนิดก็ได้นะ พี่อาจจะเป็นคนนึงที่ขายสบู่แล้วรวยก็ได้นะ เออ นะ นี่แหละ นิดเห็นคุณค่าทุกคนที่มาติดตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นคอมเมนต์ในทางที่ลบหรือไม่ลบ แต่นิดอยากจะบอกทุกคนว่า คุณมีความรู้ความสามารถมากพอที่จะทำให้คุณรวยได้ ไม่เกี่ยวกับวาสนา วันนี้อ่ะพี่นี่อยากจะให้ทุกคนไปเรียนรู้เรื่องของ ภาพยนตร์ The Secret พิมพ์คำว่า The Secret จะขึ้นเต็มหน้า YouTube เลยนะ เรียนรู้แล้วจะเข้าใจว่า อ๋อ ชีวิตคนเราที่เป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะเราคิดลบค่ะ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราต้องคิดบวก เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ คิดบวกซ้ำๆๆเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันไม่พอค่ะ เก็บเงินด้วยนะ เก็บเงินทุกวันก็จะมีเงินเก็บเยอะขึ้นไม่ว่าพี่จะทำอะไรค่ะ พี่ไป search หาในช่อง YouTube เลย เขามีคนนึงนะ ที่ทำงานเป็นแค่เพียงรปภค่ะ แต่มีเงินเก็บหลักล้านค่ะ นี่เขาเรียกว่าเปลี่ยนความคิดสมุดธรรมะเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็แค่อยากให้เราเนี่ยเปลี่ยนความคิดค่ะ มีความสุข เราเปลี่ยนความคิดได้นะ คุณต้องมาเรียนรู้ The Secret หรือเรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ นะ ไม่เกี่ยวกับบุญวาสนาเลย การที่เราจะรวยนะคะ หนึ่งเลย ไม่คดโกงใคร ไม่หลอกลวงใคร ทำอาชีพที่สุจริต พี่นิดแนะนำเลยค่ะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรค่ะ คุณก็สามารถมีเงินเก็บเยอะได้ แต่ถ้าคุณอยากรวยนะ ให้มาขายของออนไลน์ด้วยกันค่ะ ไปขายแบรนด์ไหนก็ได้ที่เขาสอนงานเป็น สอนงานดีๆ มีโทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ต แค่เครื่องเดียว แล้วก็ลงมือทำค่ะ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำ คนที่เขารวย เขาไม่ได้ไม่ได้นอนขี้เกียจนะ ใช้ความขยันมุ่งมั่นตั้งใจทำ ออกมาสร้างตัวตนค่ะ ออกมาสร้างตัวตนเหมือนที่นิดทำเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าวันหนึ่งนิดมีอุปสรรคเหมือนกันนะ บางทีก็เจอแบบว่า บางทีก็ไม่เข้มแข็ง ก็ ที่เจอเรื่องเครียดก็มี เจอเรื่องทุกข์ใจก็มี แต่นิดก็พยายามที่จะทำตัวเองให้ตัวเองออกมาทำ ลุกมาทำทุกวันทุกวัน โดยที่เรามีเป้าหมายแล้วเนาะ เราอยากจะทำ YouTube เนี่ยช่วยเหลือผู้คนให้ประสบความสำเร็จ นะ สร้างตัวตน ในการปั้นคน ให้ขายของออนไลน์เป็นนะ นี่เคยขายของออนไลน์มานานหลายปี เคยเห็นรายได้กำไรหลายหมื่นจากการขายของออนไลน์เนาะ เคยได้กำกำไรอาทิตย์ละห้าร้อยอาทิตย์ละพันเจ็ดแปดเดือนเนาะ ทำเป็นปีเลยนะ กว่าจะได้เงินขนาดนั้นนะ อ่ะ เหมือนเราทำงานประจำนี่แหละ ทำคู่กันก็ได้ได้เงินมากขึ้น สมมติว่าพี่ทำงานประจำใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับวาสนาเลยพี่ อยู่ที่การลงมือทำล้วนๆที่เขามีเงินเยอะที่เขารวยได้อ่ะ อ่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะหาเงินล้านไม่ได้หรอกแต่เราคุณค่าของเราไงพี่ ทุกคนเข้าใจไหมคำว่าคุณค่า สมุดธรรมะนี้ให้คุณค่ากับคุณ ถึงแม้วันนี้คุณสวดมนต์ไปแล้ว คุณอาจจะยังไม่ได้เงินล้าน แต่คุณน่ะมีความสุขไหม แล้วคุณเก็บเงินได้เยอะขึ้น นี่จะสอนเนื้อจะแบ่งปันทุกคลิปเลยว่า ให้ทุกคนเนี่ยนะ เปลี่ยนความคิดนะ แล้วก็ลงมือทำด้วยการหาเงินเก็บเงิน พี่อาจจะไม่ได้ถึงรวยระดับนะมีเงินล้าน แต่พี่อาจจะมีเงินเก็บไว้เพื่ออนาคตตัวเองไว้เลี้ยงตัวเองรอดเนี่ย สี่ห้าแสน พี่ก็สวะสบายในวันข้างหน้าแล้วนะ อืม วันนี้ มันอยู่ที่ความคิดล้วนๆ พี่ไปศึกษาได้เลย คนที่เขาลำบากมาคนรวยในประเทศไทยเนี่ย ก็ไม่ใช่คนรวยสักคนเลยนะเขาก็เคยลำบากมาก่อนเขาก็เคยจนมาก่อนเขาก็เคยไม่มีมาก่อน นิดขายของออนไลน์มานิดก็ไม่เคยนิดก็ไม่เก่งก็ไม่เป็นมาก่อนพูดก็ไม่เป็นพูดก็ไม่เก่งมาก่อน แต่คือเราโชคดีที่เราเรียนรู้ค่ะ ถ้าเราเรียนรู้ได้เราเชื่อและศรัทธาในตัวเองเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะทำได้ยังไงก็ขายดีขายปังยังไงก็มีเงินล้านได้นะคะ ถ้าเราไม่เชื่อเราจะไม่ได้ค่ะ เหมือนนิดเนี่ยโปรแกรมจิตสมองเงินล้านนะเราเปลี่ยนความคิดของตัวเองเนี่ย ว่าเรามีคุณค่าหลักล้านว่าวันหนึ่งเราจะทำได้ มดนิดทำไปทำไปนิดขายสบู่ได้นะ ได้ห้าได้ห้าห้าร้อยก้อนนะ นี่ก็ดีใจแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะนะทุกคนต้องมองทุกคนต้องเรียนรู้ให้เข้าใจด้วยนะการสวดมนต์เนี่ยใช่เป็นคาถาเงินล้านอืม แต่สิ่งที่เราลงมือทำงานที่เราทำเราต้องรู้ด้วยว่าเราจะสามารถ ทำให้เราอะนะเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าคุณไม่ได้อยากมาขายของออนไลน์คุณสวดคาถาเงินล้านแล้วก็บอกตัวเองว่า บอกกับหลวงปู่ฤาษีลิงดำว่าขอให้หนูมีเงินเหลือเก็บเอาไว้ทำบุญเป็นล้านๆนะ หรือแม้กระทั่งเอาเอาไว้เหลือเก็บ เอาไว้เพื่ออนาคตเป็นล้านๆลองดูซิ เก็บลองตั้งเป้าเก็บเงินล้านทีนี้ค่ะ ลองคิดดูว่าหนูจะหาเงินเท่าไหร่หนูถึงจะมีเงินล้านกี่ปีถึงจะมีเงินล้าน เชื่อว่าพี่จะมุ่งมั่นตั้งใจเก็บแน่นอนไม่เกี่ยวกับวาสนาค่ะเกี่ยวกับการลงมือทำสมมติว่าพี่ทำงานได้เงินเดือนหมื่นห้าสองหมื่น พี่ก็สามารถมีเงินเก็บหลักล้านได้ถ้าพี่มุ่งมั่นตั้งใจทำ มันอยู่ที่เปลี่ยนความคิดแล้วก็การมุ่งมั่นที่จะทำมากกว่าค่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองด้วยนะอย่าบั่นทอนตัวเองค่ะไม่เกี่ยวกับบุญวาสนาเลยค่ะอยู่ที่การสวดเป็นประจำแล้วก็ลงมือทำหรือถ้าไม่สวด ถ้าขอพรท่านครั้งเดียวพี่ทิศเนี่ยเคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แค่ครั้งเดียวค่ะที่เหลือใช้มันใช้ความมานะตนค่ะ บางทีไม่อยากสวดทุกวันเนี่ย ไม่รู้ว่าไม่สนใจเลยบางทีก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนูขอสวดแค่แค่นี้ได้ไหมที่เหลือหนู หนูใช้ความมานะตน แต่การอยู่ในบุญน่ะมันดีอย่างหนึ่งนะ ท่านจะนำพาให้เราไปเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆแต่ถ้าเราไม่มีบุญน่ะ เราก็เจอแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัด แต่ถ้าเราอยู่ในบุญเราก็เจอแต่ความสุขพบแต่ความดีเจอแต่เรื่องราวดีๆเงินทองก็จะหลั่งไหลมา ต่อให้วันนี้ มีมากมีน้อยก็ภูมิใจก็มีความสุขบางคนมีมากมีน้อย ไม่มีไม่มีก็ยิ่งไปแล้วใหญ่ยิ่งด่ายิ่งว่าตัวเองยิ่งไม่มีความสุข หรือบางครั้งคิดแต่อิจฉาริษยากันจะตีจะด่ากันนะจะฆ่าแต่กันนะ ไม่เอาหรอกทุกคนเกิดมาทั้งทีก็นะครึ่งชีวิตแล้ว มีความสุขเยอะๆนะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย มั่งคั่งร่ำรวยกันนะ ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีเหลือกินเหลือเก็บ ไม่ว่าเงินเท่าไหร่ก็มีคุณค่านะ อย่าดูถูกตัวเองค่ะนะ เห็นคุณค่าตัวเองเยอะๆนะ